อดนอนอันตรายกว่าที่คุณคิดครับ คุณใส่ใจเรื่องการนอนมากแค่ไหนครับ บางครั้งคุณมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องกิจกรรมในบ้านนะครับ รวมทั้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ มากมายในโซเชียลมีเดียครับ หากคุณแบ่งเวลาไม่เพียงพอ อาจส่งผลกระทบต่อการนอนของคุณได้ครับ หากตื่นนอนแล้วรู้สึกไม่สดชื่น อยากนอนต่อครับ หรือในระหว่างวันมีอาการง่วงเหงาหาวนอนอยู่ตลอดเวลาครับหรือหากว่างจากกิจกรรมอะไรบางอย่างก็สามารถหลับได้ทันที นั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีอาการนอนไม่เพียงพอครับ หากไม่สามารถพักผ่อนนอนหลับอย่างเต็มอิ่มอีกนะครับ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ครับ การอดนอนครับจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย จิตใจและสมองนะครับ หากร่างกายของคุณนะครับมีพลังงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็นพลังงานที่ใช้ได้จริง อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพลังงานสำรองครับ หากคุณอดนอนครับ เหมือนว่าคุณค่อยๆใช้พลังงานสำรองให้หมดไป เมื่อถึงยามฉุกเฉินครับ คุณก็จะไม่สบายและมีอาการที่หนักขึ้นกว่าเดิมครับ การอดนอนทำให้เกิดโรคอ้วนได้ครับ จากหลักฐานการศึกษาพบว่าโรคอ้วนที่เกิดจากการอดนอนพบได้บ่อยขึ้นในคนที่มีอายุน้อย และคนที่อยู่ในวัยกลางคนมากกว่าผู้สูงอายุครับ และหากเด็กครับที่มีภาวะการอดนอนอาจส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตครับ เพราะว่าโกรทฮอร์โมนลดน้อยลง บางรายรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ การอดนอนยังส่งผลกระทบต่อสมองนะครับ หากคุณอดนอนอาจทำให้เส้นเลือดในสมองตีบได้ เกิดอาการหลับกลางอากาศหรือหลับใน อันตรายมากนะครับ หากคุณกำลังขับรถอยู่ อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจครับ อาจจะมีอาการหูแว่ว ประสาทหลอน อารมณ์แปรปรวน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการอดนอนของคุณครับ เพราะฉะนั้นครับ ใส่ใจเรื่องการนอนของคุณครับ นอนหลับให้เพียงพอและมีคุณภาพครับ หากรู้ว่าคุณจะต้องอดนอน อาจจะวางแผนการนอนในวันก่อนหน้านั้นครับ หรือนอนให้เต็มที่หลังจากวันที่คุณอดนอน เท่านี้คุณก็จะ Happy and Healthy แล้วครับ